สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ วันนี้ก็สิพามา อ่อม อ่อมปูค่ะพี่น้อง ปูนาบ้าน บ้านเฮานี่แหละจ้ะ อ่อมปูใส่บวบนะคะ ค่ะ อันดับแรกได้มาแล้วเราก็ ล้างทำความสะอาด ทุกตัวนะคะ ล้างทุกตัวล้างสะอาดสะอาดหลายๆน้ำค่ะ แล้วเราก็จะเอามาทำการ บีออกค่ะพี่น้อง บีออกเพื่อที่จะเอา ครีบออกนำเนาะค่ะ พวกครีบพวกหยังที่เราบ่ต้องการเราก็สิเอาทิ้งเลยนะคะ แกะยากนะพี่น้อง ถ้าแกะบ่เป็นก็หนีบค่ะ หนีบมือนะคะ เราต้องแกะค่อยๆค่อยๆแกะ อืม ปูนานี่ก็ บ่มันค่ะพี่น้อง หน้านี้จะปูจะไม่มันนะคะ ถ้าหน้าหนาวปูจะมัน ปานปูหน้าหนาว หรือว่ายามเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ บ้านสาวภูธรเพิ่นเอิ้นว่ายามเกี่ยวข้าวแล้ว ปูสิมันค่ะ ค่ะ หน้านั้นจะ จะอ่อมแซ่บนะคะ เพราะว่าเวลาอ่อมลงไปจะมีความมันในตัว แกะทำความสะอาดทุกตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ พอ พอได้มาแล้วก็จะประ ประมาณนี้นะคะ ที่เราแกะออกมา เราก็สิเลือกเอาครีบออก เอาครีบตัวผู้ตัวเมียนะคะ ค่ะ เราก็จะหยิบออกง่าย คันเราจีบตอนเป็นนะเพิ่นจะหนีบเราค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วปุ๊บเราก็จะตำนะคะ นี่ค่ะ ตำให้ละเอียดละเอียดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ นะ ตำ ตำให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะตำได้นั่นแหละค่ะ กระเด็น จ้ะ มันก็สิกระเด็นแน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีหนามเนาะค่ะ ค่ะ เราจะตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ ถ้าเราตำบ่ละเอียดนั้น เรากรองน้ำเพิ่นก็บ่ออกนะคะ มันสิบ่มีเนื้อลงไปนะคะ จ้ะ เราก็เลยเน้น ตำให้ละเอียดละเอียด แล้วเราก็มากรองอีกรอบจั่งซี้นะคะ ค่ะ เราก็จะ เอาละเอียดที่สุดเลยค่ะ ได้แล้วปุ๊บเราก็จะ ตำพริกเลยค่ะตำพริกนี่จะใส่ หอมใส่กระเทียม ใส่ตะไคร้ค่ะตำผสมลงไปค่ะใส่ข่าตำผสมลงไปนะคะ ก็จะใส่ปลาร้าสับไปนิดนึงค่ะนี่ค่ะเราได้แล้วเราก็จะมา ใส่หม้อข่างเลยค่ะพี่น้องกรองแล้วแล้วเราสิกรองเอาแต่ส่วน น้ำมันเนาะค่ะ เราก็กรองเอาส่วนน้ำนะคะ เอา เอาบ่หลายเนาะค่ะ เราก็รอให้หม้อเดือดสักพัก ถ้าให้หม้อเพิ่นร้อนสักก่อนเนาะค่ะ เราถึงสิทำการ ใส่อุปกรณ์ลงไปนะคะ นะคะพริกที่เราตำใส่กับเครื่องเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ใส่เครื่องใส่อะไรลงไปผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ ใส่หม้อลงไปเลยนะคะ หลังจากที่หม้อเพิ่นฮ้อนแล้วนะคะ ใส่หม้อลงไปเลย นี่แหละค่ะใส่ลงไปพริกที่เขาโขลกเมื่อกี้ค่ะแต่ว่าของสาวผู้ทนจะโขลกใส่กับปลาร้าสับนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ บวบที่เราฝานทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่บวบลงไปเลย เราก็จะใส่ ผักขะแยงค่ะพี่น้อง จ้ะ เราจะใส่ผักขะแยง หรือว่าอีกผักหนึ่งก็คือว่าอีออมนะคะ จ้ะ ภาษาบ้านสาวบุทรเอิ้นว่าผักอีออมนะ อืม นะคะใส่อีออมลงไปนะคะ เพื่อจะได้มีความหอมๆนะคะนี่ค่ะก็ใส่ปรุงไปเลยนะคะรสดีนะคะ ปรุงรสดีลงไปแล้ว แต่สาวภูธรจะไม่ได้ใส่เกลือนะคะเพราะว่าจะเลี่ยงการทานเกลือนะคะ นี่จะเป็นน้ำปลาใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ ปรุงได้ตามใจชอบนะคะชอบรสใดชอบ รสจัดรสหยังใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่าอีออมนั้นจะผสมอันใบมะขามอ่อนลงไปแล้วเนาะค่ะ ปิดไว้ รอสักครู่นะคะ เดือดขึ้นมากก็คือสุกพร้อมทานได้นะคะทุกคน ง่ายๆค่ะพี่น้อง เป็นอะไรที่ทำกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้สาวภูธรหน่อยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปหน้า ต่อๆไปนะคะ จะได้มีกำลังใจฝากบ้านหลังน้อยๆหลังนี้ ไว้แน่เด้อค่ะ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า